สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาลงในช่องนะครับ จะมาแนะนำร้าน เป็นร้านเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเปิดมาก็หลายปีแล้วลูกค้าก็พอสมควรนะครับผม ชื่อร้านอะไรเอ่ยอ่า CKAUDIO นะครับ พิกัดคือถนนสามัคคีนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะแจ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ที่คลิปนะครับผม อ่า เดี๋ยวจะมาดูงานกันอาจจะมีเสียงเพลงแลบเข้าไปหน่อยนะครับ กลัวลิขสิทธิ์ รถเข้าทำก็มีหลากหลายนะครับ ทำยันรถบัสรถสิบล้อครับผม
สวย นานนานจะคิดถึงบ้านจริงๆระเนือ เจ้าโชชวนชมมาดมชมแก้มอิ่ม อยากจะชี้รอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะลับจะลง ละเมอจะเธอให้ที่ฝันหวานเที่ยวมาละเมอ ขอไร เงอบำเรอจน
ประมาณนี้นะครับผม กลัวจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ นี่ก็เข้าใหม่นะครับ จะเป็นงานสร้างนะครับ ไม่ใช่งานบล็อกที่เอาขึ้นมาแล้วจับใส่จับใส่นะครับ ฝากอีกกิจการหนึ่งของ CKAUDIO นะครับผม เจ้าของร้านย่างเอง ปลาสดๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสดยังไง เป็น ซี เค ปลาเผานะครับตัวนี้ มีตั้งแต่ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทครับ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดไซส์เนี่ย เจ้าของร้านหล่อเหลา ให้ทายอายุนะครับ ขยันมาก เนี่ยครับวันนี้เปิด เปิด sound ให้ดูนะครับ ยังไม่มีเสียงนะครับ คันนี้จะเป็นตำนานเขาเรียกตำนาน ตำนานมากไม่เสร็จสักทีนะครับ เนี่ยได้ออกได้หลายงานแล้วครับ กระทั่งมอเตอร์โชว์นะครับ สดไหมครับ สดไหมครับ จากร้านเครื่องเสียงมาสู่ร้านปลาเผานะครับ บอกค้นพบตัวเองแล้ว นี่ครับอันนี้ตำนานจริงๆครับตำไม่เสร็จสักทีนะครับ แต่ก็คือไม่ได้คุยเขาบอกออกงานมอเตอร์โชว์เมืองทองมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจอดนิ่งเลย นี่ครับ ประสบการณ์ในการทำไม่ต่ำกว่ากี่ปีนะ นานครับนานครับ ยังไงฝากเบอร์ร้านไว้ในไลฟ์ก็ได้ครับผมเนี่ยศูนย์ แปด เก้า หก หก เก้า ห้า แปด สี่ ห้านะครับผม นี่นะครับผม ก็รับทำเครื่องเสียงตั้งแต่รถ ตั้งแต่มอไซค์อะครับ ยันรถอ่าแมคโครรถสิบล้อรถบัสนี่ก็ทำมาแล้วก็ยังไงเข้ามาสอบถามดูก่อนครับ เจ้าของร้านเป็นกันเองครับผมส่วนอ่าของก็คือเลือก เลือกเลือกได้นะครับไม่ได้ว่าเน้นว่าต้องเอาของที่ร้านนะครับจะเอาของด้านนอกเข้ามาให้ติดตั้งก็ได้จะเป็นงานสร้างครับ อ่าเดี๋ยวมีนามบัตรมา นามบัตรเบอร์โทรนะครับ อย่าดูเล็บนะครับเล็บไม่สวยครับผม โอเคครับเดี๋ยวปิดไลฟ์กันนะครับเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ อันนี้ก็คือฝากร้านครับ CKAUDIO พ่วงด้วย ซี เค ปลาเผาครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ